เอาฟู้ดทรัคมาให้ด้วย เพราะว่าเป็นคิวแรกที่เบสมาถ่าย
ต้อง
คือเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็วันนี้แหละ ก็เลยเขินนิดนึง สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Kamsing Family นะคะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ ผม B O A T K M S I G โบ๊ทคำสิงครับ
โปรโมท ไอ จี ไปเนี่ย
ใช่เรียกมวยทุกคน
หล่อว่ะใส่เหล็ก
เป็นสิวเนี่ย
วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่เบสมาถ่ายละคร เป็นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องที่สามแล้ว
มีโบ๊ทเป็นพระเอกนะครับ
ก็
เรื่องนี้
อย่าเลย อยู่ในป่า ไปเล่นแบบว่าเป็นคนรวยอยู่ในห้าง หรือแบบว่าอยู่ในบริษัทหรูๆ บ้านรวยๆดีกว่า ตอนนี้ location ก็คือป่านะคะ
เคยเล่นแต่แบบ
ป่าเลย
บ้านของแบบผีอะไรเงี้ยแม่นาคอะไร
ไป เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดู ซึ่งวันนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ย เพราะว่าแฟนคลับเนี่ย เอาฟู้ดทรัคมาให้ด้วย เพราะว่าเป็นคิวแรกที่เบสมาถ่ายไง คือทุกคนอ่ะสนับสนุนการถ่ายละครของเบสมาก แต่ว่า แต่ว่าเบสก็จะสู้ให้ทุกคนนะคะ <laughs> โอเค ไป หน้าสดมากค่ะ
ใช้อะไรเนี่ย
ใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่เบสเอง
อันนี้ที่เขียนคิวเบสเลยป่ะครับแบบ
ไม่ครับ อันนี้คิ้วจริงครับ
ต้องกินแล้ว
เป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วครับ กินข้าวก่อนเดี๋ยวแฟนแฟนคลับมีไอติม เอ้ย ของแฟนคลับคือน้ำกับไอติมปะ
มีกับ
เออเดี๋ยว
มีโดนัท มีอาลัว
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
โดนัทยังมีอยู่
ปวดท้อง
เส้นอะไร
ปวดท้องก็เลยมากินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยมากินขนม
ไม่พูดพร่ำทำ
แหมอยากให้นั่งด้วยก็ไม่บอกปะโถเอ้ย
นี่อะไรใส่ปาก เอาข้าวมาก่อน
เขียวหวานลูกกับ
ขนมจีนอะ
ขนมจีนแกงเขียวหวานแล้วก็
แต่กูไม่กินขนมจีนนะ
น้ำยา
กินข้าว กิน อย่ากินขนมจีนนะคะ มันทำให้หน้าบวม เทคนิค แล้วก็อย่ากิน เอ่อ อะไรวะ มาม่า ก็ทำให้หน้าบวม
ก็อันนั้นอะ
ขนมปังเหมือนกัน
ซึ่งกินเป็น
พยายามหลีกเลี่ยงเวลามีงาน เฮ้ยดูไลฟ์หนูด้วยเหรอ
พี่ก็แบบแบดแบดโอ้ miss you miss you กูส่งที่นั่นส่งที่นั่นนี่ก็
จริงเหรอ อันนี้ช่องหนูค่ะหนูถ่ายด้วยวันนี้
อ่ะอ่ะอุ้ยถ่ายอยู่เหรอ
ใช่อยู่
ดูไลฟ์หนูเหรอคะ
ดูค่ะดูนะเลยแล้วก็
จริงเหรอเม้นไหนอ่ะ
และ
เม้นเม้นแบบ
ในไหนอะฮะในเฟซหรือว่าใน TikTok อ๋อ
ในเฟซค่ะในเฟซในในเพจใช่ไหม
อ๋อใช่หนู
เขากำลังแบบว่า present เสื้อไอ้เราก็แบบว่าใจใหญ่มีไหมใจใหญ่บอกแสบไม่เห็นเลย
ขายของ มันไม่ขึ้นเลย
ใช่
สวัสดีค่ะ
กินแค่นี้แหละเลยผอม ว้าว สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
จริงๆยังพี่ตั้ม
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนเราทักไป
สวัสดีครับพี่บาส
พี่เบส
อ๋อ
หนูไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ คนดูไลฟ์
พี่โยนดอกกุหลาบให้ตั้งเยอะ
ขอบคุณค่ะ ตายแล้ว ไม่เห็นคอมเมนต์ทีมงานเลย เขาเข้าไปเมนต์เวลาเบสไลฟ์สด เขาพักกันอยู่นะคะ เราจะไปพบปะแฟนคลับ แล้วหนูยังไม่ได้แต่งหน้าเลยอะแต่ถ้าหนูไปแต่งน่าจะนานแน่เลยอะ สวัสดีค่ะ ทำยังไงดี ประดึง ว้าว แล้วไม่ทักมาขอรูปหนูใช่ปะแต่หนูยังไม่แต่หนูบอกว่าตอนนั้นหนูไปงานอะไรเนี่ยก็บอกแป๊บนึงนะคะ เสร็จงานเดี๋ยวส่งรูปให้แล้วหนูก็ไม่ได้ส่ง ได้แล้วใช่ไหมเลือกได้แล้ว สดยิ่งกว่าใน TikTok อีก TikTok ยังมีแอปนวลๆใช่ปะอันนี้คือไม่มีนะ สดมาก เนี่ยเยอะมากเลย หนูกลัวกินไม่หมดเลยนะ เฮ้ยหนูอ่านบทแล้วนะ หนูรู้แล้วนะ เรื่องราวเป็นยังไงอะ หนูรู้แล้วนะ หนูต้องเล่นยังไงอะ
ผมเจอเบส Kamsing ตัวจริงนะครับ อยากถ่ายรูปมากเลย นี่ครับ อยากถ่ายรูปมาก เรื่องสิ่งตัวจริงนะครับปึ๊บ เหมือนไหม
เหมือน
สวัสดีครับ โอ้โห ไม่ทักด้วยครับปึ๊บปึ๊บ
นี่ไปท่านี้เรา
รอรอรอ เขาต่อคิวน้ำอยู่
ไปต่อได้ปะ
ไปต่อ ไปต่อไม่ได้ดิ ถ้าความสัมพันธ์ของเราอ่ะ คือถ้ามันจบกันมันก็ต้องพอแค่เนี้ย ถ้าไปต่อแล้วแบบเราไม่มีความสุขอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วแล้วอยากไปต่อ
อยากไปต่อ ก็ต้องกดเกียร์ดีปุ๊บเหยียบคันเร่งไปอย่างงี้ดิ ไม่ได้ให้กดเกียร์ R ถอยหลังเลย
แล้วเข้าเกียร์หนึ่งได้ปะ
เกียร์หนึ่งก็กึ่งเนี่ย
เอ้า
เกียร์สองกองเสีย นี่มาเป็นมุกเลยเป็นไงอ่ะ
เหมยตู่ วี ไอ พี สิคะ
เกียร์นกฮูกกูเป็นอย่าเลยดีกว่า นี่ครับสวัสดีครับ ดาราครับ
ใช่นะตอนเนี้ยหน้าไม่เหมือนในโปสเตอร์นะ เพราะเนี่ยไม่ได้แต่งหน้า
เฮ้ยพี่ครับหน้าใสใช้อะไรครับดรมนตรี
เบสเลิฟค่ะ
อาจารย์เบสเลิฟทาหน้า
เขาไม่ได้เข้า อย่าพูดนะเขาไม่ได้เข้า
โอเคโอเค เนี่ยข้างบนนะครับ เหมือนเหมือนถือกล้องอย่างนี้อยู่ มือซ้ายนี่คือเขาถือกล้องอยู่ มือขวานี่คือเขาถือขวดแก้วน้ำนะครับ แล้วเขาอยู่อย่างนี้ เขาเอาเอาหลอดไว้ตรงปากแล้วเขาอ้าปากนิดนึงมันก็ หน้าสดอ่ะ ก็ว่าก็ว่าสวยแล้วนะครับแต่งหน้า
กี่บาทนะสองอย่างสองอย่างกี่บาทนะ
ไม่สวย
สองอย่างกี่บาทนะ
สองอย่างหนึ่งร้อยค่ะจ่ายด้วยนะ
โอ้ย อันละห้าสิบเลย
อันละห้าสิบนะคะ
คนดังเลยอะอย่างกับแบบวงเกิร์ลกรุ๊ปอะครับแบบมีแฟนคลับอะไรเงี้ย เนี่ยดูดิขนาดหน้าสดยังสวยนะครับ
หยดน้ำตา
ไม่สวยเหมือนเขาเลย
เมื่อวาน เมื่อวานก็ฟังทั้งวันเลย
ฟังทั้งวันเลย ปั่นวิวปั่นวิวให้ก็ดี
หอยดีจะถ่าย
หยดน้ำตา ฉันลงหน่อยได้ไหม หยดน้ำตา ฉันลงหน่อยได้ไหม
ไม่สวยเหมือนเขาเลย
เมื่อวาน
หนึ่ง สอง สาม
โอเค
มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ยถือกล้องเนี่ย
เราใช้เหมยตรู่เราไม่ต้องกลัว
มันไปแล้วใช่ไปดูก่อนสิ
ไปดิ
รักเหมยตู่ไหม
มาก
แล้วรักลุง
แล้วหนูไม่ได้แต่งหน้าคนเดียว
จิ้มไปจิ้ม
แต่นักแสดงคนอื่นหน้าเต็ม กินเลยค่ะ อย่างละยี่สิบ
เบสห้ามเก็บตังค์นะ
หนึ่งร้อยเลยพี่อ่ะ
ไกลไกลไกล
พี่นัทอะสองร้อย
โอ้โห เฮ้ย เราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
บ้านรวยอยู่แล้ว
เราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
พี่ตูนนะคะ
ข้าวปั้นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดข้าวปั้นยี่สิบเอ็ด
น้องน้อง
คนเด็กกว่าแล้วอ่ะ เด็กสุดอ่ะ ไม่เป็นไรปีเดียว
เบสเท่าไหร่นะ เบสเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองพี่เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
พี่เท่าไหร่
แก่เลยว่ะพี่
ยี่สิบแปด
ไม่ยี่สิบสอง ไม่ใช่นะ คือเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็วันนี้แหละ ก็เลยเขินนิดนึง เพราะว่าเบสอะไม่ได้ไปเวิร์กช็อปอะไรกับเขา นี่ช่อง YouTube หนูนะ
อ้าว เยี่ยมเลย
เอ้า พอบอก YouTube แล้วก็เห็นว่า speed มันจะขึ้น แต่ถ้าไม่พูดว่ามี
อ่า
YouTube ก็ไม่เล่น
ตาจะเหลือกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ชื่ออะไรในบท
ยังไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่เห็นบทอะไรเลยเนี่ย
จ่ายตังค์ยังอ่ะกินแล้ว
เอออะไรยี่สิบแล้วเนี่ย
เอาจ่ายตังค์ด้วยเหรอ
เราไม่หรอเอาว่าหนูมา
หน้าหน้าเหวอจริงเมื่อกี้
บอยว่าอะไรนะเมื่อกี้
นี่ดาราท่านตลกแล้วครับถ่ายต่อครับ
ไม่บอยว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ได้ว่าอะไร ผสมพูดกับต้นไม้เนี่ยดวงอาทิตย์เป็นฟ้าพยานให้เลยเนี่ย ถ่ายต่อสิเนี่ยเขาเขารอแอคท่าเลยเนี่ย
กินชาบูครับไม่ได้ทานเหล้าครับคุณแม่
ทานชาบูที่ร้านเหรอคะ
ไม่ได้ค้างคืนครับ
หนูเสร็จสี่ทุ่มพี่ยังเปิดอยู่ปะล่ะ
เปิดไหมคะ
ยังเปิดอยู่ครับถ้าเขาจะไปผมก็จะรอ
ทานฟรีใช่ไหมคะ ทานฟรีใช่ไหมคะ
ถามว่าทานฟรีไหมทุกคนทำให้เบสได้ผมก็ทำให้ได้เหมือนกันครับ
อันนี้สาขาที่สงขลาได้ไหมคะ ไม่มีด้วยเหรอสาขาสงขลา มีค่ะ
มีครับ
โอ้โหเลิศ
ไปได้เลยฮะ
มีทั่วประเทศเลยเหรอ
มีทั่วประเทศ ไม่ต้องจ่ายครับเพราะว่าปิดไปแล้ว
จริงเหรอ
ปิดแล้วจริงเหรอ
เฮ้ย
แล้ววันนี้หนูไปต้องจ่ายตังค์ปะเนี่ย
ยูนิคอร์น สำหรับเบสไม่ต้องจ่ายครับ
เอ้ย
ว้าว
ทุกคนเลี้ยงเบสได้พี่ก็เลี้ยงได้
ระวังร้านเจ๊งนะ
ก็ถึงได้ปิดไงสาขานู้นถึงได้ปิด
อ่านบทปะเนี่ย
ไปย้อน
หนูอ่านแล้วไงหนูขิงได้ เราไม่ค่อยได้เข้าด้วยกันนะ
วันนี้เขาเป็นคนชอบอ่านบทแล้วก็ทำการบ้านเก่งมากฮะ บางทีผมยังไม่รู้เลยเล่นไปแล้วผมเป็นใครกันแน่ ใช่
แต่ไม่ได้เข้าด้วยกัน อยู่คนละกลุ่ม
อ๋อเหรอ
แต่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน แต่แต่เป็นคนดีพี่อะ
อ่า
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สนิทกับหนู
น่าไม่รู้เลย
หนูจะอยู่กับพี่แบงค์
วงแคส
พี่แบงค์วงแคท
ว่าเป็น
เขาเขาเป็นไอดอลผมเลยนะฮะ
โอ้โห
เรื่องการเรียน
นับอะ
เพราะว่าพี่เนี่ยยิ่งกว่าเองอีกเชื่อไหม
ทำไมพี่
เองติดศูนย์ทั้งหมดกี่ตัว
ไม่เคยติดศูนย์เลยติดแต่รอ
อุ้ยบอส
ติดรอใช่ไหม ผมนี่ทุกวิชาครับ และสมัยก่อนนี่แก้ยากด้วยนะ
แค่ยาก
แก้ยากครูนี่ก็จะเล่นตัว
เล่นตัวอ่ะจริงใช่ใช่
แต่ว่าครูที่พี่ติดนี่เขาชอบไก่ชน
ชอบไก่ชนพี่ก็เลยเอาไก่ชนมาให้เขาตี
ใช่เพื่อนแลกไม่แลกแลกกับเกรด
พี่ก็เลยลาออกจากการเรียนเพื่อมาเล่นหนังเล่นตลก
ลาออกทำไมให้เสียเกียรติเรา ออกเอง
ออกเอง
ครับ
ตายแบบไม่อยากให้พี่หยุดเรียน
แก้ร้อยเป็นศูนย์
แก้ร้อยเป็นศูนย์
เออแก้ร้อยวิธีแก้ร้อยคือแก้ร้อยเป็นศูนย์ก่อน
ใช่แก้ร้อยเป็นศูนย์แล้วแก้ศูนย์ให้เป็นหนึ่ง
แก้ศูนย์ให้เป็นหนึ่ง
อ๋อ
พ่อก็ไม่ได้เรียนเก่ง
ครับ
แต่เป็นแชมป์โลก ที่คนรู้จักทั้งโลก นี่ก็ต้องเป็นคนเรียนปึกที่คนรู้จักทั้งโลกได้
เรียนฝึกเรียนโง่
<laughs>
นี่ครับคุณครูที่ดูอยู่ก็ฟังพี่อู๊ดไว้นะครับผมว่าเขาสั่งสอนผมยังไง
โอ้แม่ขอ
ครับคุณครูครับ
แต่เราอยู่ม สี่ ครับ
มสี่มสี่มันจะแบบ งงขึ้น เลขก็จะยากขึ้น ภาษาอังกฤษก็จะ ยากขึ้นไปอีกปกติยากแล้วยากเข้าไปใหญ่เลขยิ่งแบบโอ้โหงงมากเลย พอเราพอเราไม่เข้าใจวิชาหนึ่งเราก็จะขี้เกียจวิชาอื่นๆแล้วทำให้เราแบบ ไม่อยากจะเรียนไม่อยากจะทำอะไรเลย นะ ดีที่ว่า น้องเบสเขา เป็นคนเก่งอยู่แล้วแล้วก็
สมมติว่าเบสไม่อยู่
น้องเบสไม่อยู่ พี่เขาไม่สอนไม่อะไร นะ
เขาไม่เขาไม่สอนเขาไม่ช่วยเลย
เขาไม่ช่วยเขาไม่แนะนำว่าเออต้องอย่างนี้ใช่แต่เราขี้เกียจเรียนเราก็ไม่ต้องเรียน
เอ้า ไม่สวยไม่ใจจริง
อย่าไปเรียนถ้าขี้เกียจก็ออกมาเลย
อันนี้พูดมาสามสิบนาทีแล้วนะครับ
เอาจริง เรียนเถอะจริงๆเรียนหนังสือเถอะเรียนเถอะ
อ้าวนี่ไงอย่าไปเรียนถ้าขี้เกียจอย่าไปเรียนโดดเลย
หนูจะบอกให้ว่าการเรียนหนังสือสบายที่สุดแล้วอย่าหาไม่เรียนเพราะว่าพอไม่เรียนปุ๊บหาเงินอะหาเงินเหนื่อยกว่าเรียนหนังสืออีกเอาเถียง
อย่าไปเชื่อ โคตรโคตรลำบาก ถ้าไม่เรียนนะพอเราไม่จบปุ๊บ เราจะทำอะไรก็ได้ที่หลับที่นอนเราจะนอนใต้สะพานลอยจะไปขอใครกินได้หมด
เออว่ะใช่
อย่าเรียน
ฝากไว้ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับน้องๆหลายๆคน
ถ้าไม่เรียนเราอยู่ไหนก็ได้ นะบนเนาะ อืม
โอกาสที่ดีนะที่ได้เอ่อดารา อันดับหนึ่งในวงการตลกได้มาสั่งสอน
หนูดูพี่วุ้นตั้งแต่เด็กเลยนะ เป็นต่ออ่ะ
ใช่แบบพี่น้องครับอะไรเงี้ย
จริงๆไอ้ที่พูดจริง
ตอนแรกไม่สนิทกันนะ สนิทกันเพราะว่า เบสอ่ะ กินน้ำใช่ปะแล้วแบบกินน้ำเสร็จปุ๊บ <laughs> ส่งให้พี่วุ้นไปเก็บตรงนั้น
เวทกินน้ำอยู่ แล้วผมก็เดินไปใกล้แล้วมันก็ยื่นน้ำมา ก็เลยเอาไปเก็บ
ทำไม
เขานึกว่าสวัสดิการ
โอ้
จริงไอ้เรื่องแรกอะไอ้กู้ภัยอะจริงๆ
จากนั้นเนี่ย